สำหรับคนที่ชอบสายเดินนะคะ วันนี้จะพาไปดูสถานที่ที่นักกีฬา ที่ชอบการเดินและวิ่งนะคะ มาออกกำลังกัน นั่นคือเขาฉลาก จะถึงแล้วนะคะ แต่ตอนนี้กำลังทำทางอยู่นะคะ เดินทางยุ่งยากนิดนึง แต่ก็ไม่ ลำบากมากอะไรนะคะ อีกหน่อยก็คงจะสบายมากละ ถึงแล้ว เสาร์อาทิตย์นะคะ เช้าๆคนเยอะมาก แต่วันนี้วันศุกร์นะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นเขาหาที่จอดรถก่อนนะคะ เข้าไปจอดตรงนี้เลย ตรงนี้มีที่จอดเยอะแยะ เหนื่อยใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย ทำได้ แก่แล้วไง Lifestyle by Piak อายุเป็นเพียงตัวเลข ค่อยๆออกกำลังนะคะ อย่าหักโหม กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ มีหมาจรจัด มีคนเลี้ยงนะคะ เฮ้ย ว่าไง ตัวนี้สวยสีน้ำตาล นะ น่าดู ดิ้ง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  แม่แกจะมากัดฉันไหมอะ ฮะ โอ้ สวยแล้วลูก เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น ทำไมเหลือสองตัว แสดงว่านั่งไกลๆนู่นแม่มัน แม่มันมองอยู่นะ อย่าไปเข้าใกล้มันจ้ะ เดี๋ยวมันกัดเอา โค้งนี้ เหนื่อยนะ ได้เพื่อนร่วมทาง คุณน้าใจดี 70 กว่าแล้วนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณนะ
75 ปี
โอ้โห เดินขึ้นเขาฉลากนี่นานหรือยังคะ
ก็ไม่นานมานี้ประมาณสัก3 อาทิตย์ได้
อ๋อ 3 อาทิตย์เองเหรอคะ
ฮะ
เดินระยะทางเท่าไหร่คะ จากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
ประมาณ2 กิโลเศษเลย
2 กิโลเศษๆแล้วก่อนหน้านี้ออกกำลังกายอะไรคะ
ก็เดินปกตินะ
ค่ะ
เดินทางลาด
ค่ะ
ทีนี้เดินนานๆมันก็รู้สึกจะ มันเบื่อมันไม่ได้กำลัง
อืม ค่ะ
ก็เลยพักพวกก็ชวนมา
สุขภาพเป็นยังไงคะ
สุขภาพคือเป็นอัมพฤกษ์นะเพราะเส้นโลหิตสมองแตก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จากนั้นมาก็กายภาพบำบัดมา
ค่ะ
เรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆหัดเดิน พอเดินได้แล้วก็ตอนนี้เราต้องออก กำลังเดินทุกวันทุกวัน
ค่ะ แล้วอาการดีขึ้นไหมคะ
ก็เดินมา10 กว่าปีก็ถือว่าให้มันแข็งแรงเดิน้ได้
อู เห็นไหมคะ ค่ะ
เดินทุกวัน
ค่ะ แฟนเพจที่ชมอยู่นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะว่าคุณนาเนี่ยอายุ 70 กว่า สุขภาพเมื่อก่อนไม่ดี ตอนนี้ออกกำลังกาย มาหันกลับมาเดินเพื่อออกกำลังกาย ตอนนี้เนี่ยสามารถเดินขึ้นเขาฉลากนะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะขึ้นกันได้ง่ายๆนะคะ ระยะทาง 2 กิโลกว่าๆใช่ไหมคะ 2 กิโลกว่าๆ คุณน้าพิชิตตรงนี้ได้ทำให้สุขภาพแข็งแรง มีแนวข้อคิดอะไรฝากดีๆไหมคะสำหรับคนที่อยาก รักษาสุขภาพ
จริงๆนะผมว่า ถ้าใครที่มีเวลาว่างนะ ยอมสละอาทิตย์หนึ่งสัก3 วันนะครั้งละครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
จะได้สุขภาพกับตัวเอง
ค่ะ
มัน คนอื่นมาให้ไม่ได้
ค่ะ
เราได้กับตัวเองถ้า
ค่ะ อ
ได้
ยากได้หาซื้อไม่ได้ ต้องหาเอาเอง <laughs> นะคะ
ทำนองนั้นใช่ครับใช่
ค่ะ
ยอมเหนื่อยสัก3-4 ครั้งครั้งแรกๆแล้วจะติดชิ
แล้วเดี๋ยวก็ชินใช่ไหมคะ
นแล้วจะติดใจว่าเออสุขภาพเราดีขึ้น
ค่ะ
รู้สึกว่าเราเออ ร่างกายแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างนี้
โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อคิดดีๆ
ครับนะ
ฝากไปกับแฟนเพจนะคะของ Lifestyle by Piak นะคะ
ครับผม ครับ
ตัวเราเองเห็นไหมคะ ตอนนี้เดินขึ้นมา หยุดไม่รู้กี่รอบเลยนะคะ เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะคะ ก็ใครถ้ามีเวลามาออกกำลังกายกันนะคะ แก่แล้วไง Lifestyle by Piak โอเคนะคะ โอเค ได้เวลาเดินกลับแล้วนะคะ ระยะเดินทางลงก็คงจะเท่าเดิม 2 กิโลกว่าๆ แต่ขาลงนี่ง่ายละ ไม่เหนื่อย เพราะลงอย่างเดียว แต่ต้องระวังในการลงนิดนึง
วันนี้เพิ่งมา อ๋อขึ้นมาทางนั้นน่ะเหรอ
ทางจักรยานที่ว่าชันๆนะคะ
โอ้โห
เอาแล้วเดินได้เหรอเดินขึ้นทางนี้
โอ้เดินชันนะ
ทุกวันมาทุกวัน
อ๋อเดินทางนี้เหรอ
นี่ลงเทรลมาทุกวันแล้วตอนนี้
เหรอ
โอ้ย
เมื่อวานขึ้น
โอ้ เยี่ยมเลย
คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะขอโทษค่ะ
ตรงจุดชมวิว
ยากนะ
เกือบ79แล้ว
อู้หูย
เดือนหน้าก็79 แล้วค่ะ
เห็นไหมคะนี่เรามีแรงบันดาลใจนะคะนะ
ที่นี้ต้องนั่งนะแล้วไถตัวลงไปแบบสไลเดอร์อะ
หาย แบบสไลเดอร์
แล้วทีนี้
ตรงเมื่อกี้เหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้นะ
อ๋อ
อีกอันนึงนู่นอ่ะชัน
ชันกว่านี้ชันกว่านี้
แล้วฮะ
กว่านี้อีก
ชันกว่านี้
แล้วเสร็จแล้วพอลงไปได้สองสไลด์แล้ว มันเป็นหน้าผาอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นหน้าผาแต่มันไม่ใช่หน้าผาหรอกแต่มันเป็นชะง่อนหินเนี่ย
อุ้ย อืม
เลยบอกว่าอย่าไปเลยนะเพราะว่าถ้าไปอีกเดี๋ยวเกิดกลับไม่ได้
<laughs>
แต่สนุกอ่ะ
ค่ะขออนุญาตค่ะ
วันหลังไปลง
ถ้ำศรีนาคา น่าจะมีทางเดินเข้าไป ข้างๆนะคะแต่ไม่เคยไปวันหลังต้องลองละ ตอนเย็นคนเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะ จริงๆนะคะหนูว่าบางที ออกกำลังมันต้องเขาเรียกอะไรมันต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ถ้ามันหยุดปั๊บกำลังมันก็จะถอย ตรงนี้ชัน
ตรงนี้มันเหมือนนัก
หักข้อศอก
เราเดินขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นไปทางนี้ แล้วเดี๋ยวพอลงตรงนี้เสร็จเราลงหันหลังเราเลยเห็นจุดปลายทาง
มองไกลๆนู่นเห็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหมคะ จักรยานมาค่ะ หลบค่ะหลบหลบ อ่างเก็บน้ำบางพระ เสร็จแล้วนะคะ เหนื่อยนะ แต่โอเคได้กำลังขาดี วันนี้ได้แรงบันดาลใจจากคุณน้า นะคะ เอาไว้วันนี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ